สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน วันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ห้องพิจารณาคดี เก้าหนึ่งสอง ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกศาลนัดฟังคำสั่งเพิกถอนการประกันตัวรวม สอง คดี คือคดีดำออ่าง หนึ่งเจ็ดแปดแปดทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่พนักงานอัยการคดีอาญาแปดเป็นโจทก์ฟ้องนางสาวณัฐชนิตหรือว่าใบปอดวงมุสิตและนางสาวสุพิชชาหรือว่าเมนูชัยลอมซึ่งหลบหนีและนางสาวเนติพรหรือว่าบุ้ง เสน่ห์สังคมนักกิจกรรมกลุ่มทะลุวังร่วมกันเป็นจำเลยที่ หนึ่งถึงสาม ฐานดูหมิ่นสถาบันและคดีดำออ่าง หนึ่งหกเก้าหนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่พนักงานอัยการคดีอาญาเจ็ดเป็นโจทก์ฟ้องนางสาวณัฐชนิตหรือว่าใบปอด้วงมุติและนางสาวสุพิชชาหรือว่าเมนูชัยลอมเป็นจำเลยที่หนึ่งและสองฐานดูหมิ่นสถาบัน โดยศาลพิเคราะห์พยานหลักฐานจากการไต่สวนแล้วพบว่าภายหลังการได้รับปล่อยตัวชั่วคราวจากศาลแล้วต่อมาวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางสาวณัฐชนิตจำเลยที่หนึ่งได้เข้าร่วมชุมนุมกับพวกและเกิดการปะทะกับเจ้าหน้าที่ตำรวจและพากลุ่มผู้ชุมนุมไปประท้วงหน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติพยานหลักฐานของจำเลยไม่มีน้ำหนักหักล้างพยานหลักฐานของผู้ร้องได้ถือว่าผิดเงื่อนไขการปล่อยตัวชั่วคราวของศาลศาลจึงมีคำสั่งให้เพิกถอนการปล่อยตัวชั่วคราวจำเลยที่หนึ่งและให้ออกหมายขังส่วนคดีดำออ่าง หนึ่งสี่สี่เจ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่พนักงานอัยการคดีอาญาสิบเป็นโจทก์ฟ้องนายโสพล สุระหรือว่าเกตฤทธิ์ดำรงนักกิจกรรมกลุ่มโมกหลวงริมน้ำเป็นจำเลยฐานดูหมิ่นสถาบันศาลพิเคราะห์พยานหลักฐานจากการไต่สวนแล้วเห็นว่าภายหลังการได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวจากศาลแล้วต่อมาวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายโสพลได้เข้าร่วมชุมนุมกับพวกและเกิดการปะทะกับเจ้าหน้าที่ตำรวจและพากลุ่มผู้ชุมนุมไปประท้วงหน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติพยานหลักฐานของจำเลยไม่มีน้ำหนักหักล้างพยานหลักฐานผู้ร้องได้ถือว่าผิดเงื่อนไขการปล่อยตัวชั่วคราวของศาลศาลจึงมีคำสั่งเพิกถอนการปล่อยตัวชั่วคราว ทางด้านในส่วนของนายโสพลจำเลยที่หนึ่งออกจากหมายขังจากนั้นเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ได้ควบคุมตัวทั้งใบปอและเก็ตเพื่อเข้าไปคุมขังที่เรือนจำต่อไปนี่แหละครับก็กลายเป็นว่าคนพวกนี้นะครับก่อนหน้านี้ได้มีการดำเนินการนะครับเรียกว่าละเมิดคำสั่งศาลสุดท้ายเนี่ยศาลนั้นก็มีการเพิกถอนประกันเป็นที่เรียบร้อยก็กลับเข้าไปนอนในเรือนจำนี่เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับจากความเคลื่อนไหวของกลุ่มบรรดาผู้ที่ไปดูหมิ่นสถาบันท้ายที่สุดแล้วก็ต้องกลับไปนอนในคุกในตาราง นะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวที่จะเป็นอุทาหรณ์ให้คนรุ่นใหม่ครับในการที่จะคิดทำอะไรนั้นก็ควรจะต้องคิดหน้าคิดหลังคิดให้เยอะๆนะครับซึ่งอย่าให้ใครนั้นมาชักใยหรือว่าอย่าให้ใครนั้นเนี่ยครับมาพาไปในทางที่ไม่ถูกไม่ควรครับ